สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำศูนย์ Night Sight หรือว่าศูนย์เรืองแสงนะครับ เรืองแสงในเวลากลางคืนนะครับ ก็ ฝั่งซ้ายมือนี่ก็คือ ปืนผมนะครับ ซึ่ง ทำเสร็จแล้วนะครับ ได้ ปีหนึ่งแล้วนะครับก็ยังทนอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับอันดับแรกก็ทำการ ตรวจนะครับ ว่า ไม่มีกระสุนนะครับในรังเพลิงนะครับปืนปลอดภัยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับศูนย์เรืองแสงนะครับ เดี๋ยวส่องไฟฉาย ก็ต้อง ให้มัน ดูดซับแสงก่อนนะครับมันถึงจะเรืองแสงได้นะครับในเวลากลางคืนนะครับ เดี๋ยวมาปิดไฟดูกันนะครับว่ามันจะจำขนาดไหนนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับศูนย์ เรืองแสงนะครับ ถ้าซื้อใหม่ก็ศูนย์สำเร็จก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับรู้สึกรู้สึกน่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็นี่คือสไลด์นะครับที่เราจะทำนะครับ ศูนย์เรืองแสง อุปกรณ์ก็มีผงพรายน้ำนะครับซึ่ง สั่งซื้อจาก Lazada นะครับประมาณห้าสิบกว่าบาทนะครับ ต่อไปก็ เป็น เจลทาเล็บนะครับแบบใสนะครับ ก็ ประมาณยี่สิบบาทนะครับอ่าอันนี้ผมซื้อมาจากร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น ทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์หรือใครไม่มีทินเนอร์ก็สามารถใช้น้ำยาล้างเล็บแทนได้นะครับน้ำยาล้างเล็บน้ำยาล้างเล็บก็ ประมาณสิบห้าบาทครับ ต่อไปก็เป็น ภาชนะนะครับสำหรับผสมนะครับ อันนี้ผมผสมเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะแห้งๆนะครับแห้งๆ เดี๋ยวผมค่อยผสมให้ดูใหม่นะครับ อันต่อไปก็เป็น ไม้ปั่นหูนะครับ แล้วก็คัตเตอร์ นะครับ ไว้สำหรับแต่ง อันสุดท้ายนะครับ เป็นเข็มนะครับ เอาไว้สำหรับ เขี่ยเขี่ยศูนย์ศูนย์เดิมออกนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มนะครับมาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ เอา ชุบทินเนอร์นะครับ แล้วก็เช็ด ศูนย์เดิมออกนะครับแล้วก็ต้องเคลียร์ออกให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเคลียร์ออกไม่หมดมันจะ ไม่สวยงามนะครับ ก็เช็ด เช็ดทำความสะอาด ถ้ามันไม่ออกก็ใช้เข็มนะครับจิ้ม จิ้มวนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้อันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับอันนี้ผมทำให้ดูอีกทีว่า เช็ดยังไงนะครับ ก็ให้มันออกให้เกลี้ยงนะครับประมาณนี้ครับ ก็ อันดับต่อไปก็ผสมนะครับ อันนี้ผมผสมเสร็จแล้วนะครับ ก็เททรายลงนะครับ ทรายเรืองแสงลง นะครับ ไม่ต้องเยอะครับเพราะว่า ใช้นิดเดียวนะครับ ห้าสิบกว่าบาทใช้จนคุ้มนะครับ ถ้าผสมเสร็จ มันเหนียวแบบแบบที่ผมผสมเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันเหนียว เราก็สามารถเติมนะครับเจล ทาเล็บนะครับลงอีกเพื่อให้มัน ลื่นนะครับ ไม่ให้มันเหนียวเกินไปนะครับ มันมันต้องเหนียวพอดีนะครับมันถึงจะทำง่ายแต่ถ้า เหลวเกินไปนะครับมันก็จะยากนะครับทำยากนะครับ ผสมแล้วก็คนนะครับคนให้เข้ากันนะครับระหว่าง เจลทาเล็บกับผงพรายน้ำนะครับ ก็ ให้มันเหนียวพอดีนะครับประมาณนี้นะครับ มันเหนียวประมาณนี้นะครับ อย่าเหลวเกินไปแล้วก็ อย่า เหนียวจนแข็งเกินไปนะครับแล้วก็ต้อง รีบทำนะครับเพราะว่ามันแห้งแห้งไวมากนะครับ แล้วก็ยัด เอาเอาแปะเข้าไปนะครับในศูนย์รูศูนย์นะครับ ก็ปาดให้เรียบนะครับโดย ใช้ ฝีมือนิดนึงนะครับ ก็ทำประมาณนี้นะครับ ศูนย์หลัง แปะเข้าไปแบบนี้ครับ พยายามปาดให้เรียบนะครับเพราะว่าถ้าปาดปาดเรียบเราก็ จะไม่ต้องแต่งเยอะนะครับแต่งนิดเดียวก็ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องให้มันเลอะมากนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ศูนย์หน้าก็ ทำเหมือนกันนะครับก็ศูนย์หน้าก็จะทำง่ายหน่อยนะครับเพราะว่า มันอยู่ เดี่ยวๆนะครับ มันไม่ต้องไปติดไอ้ตัวอะไรข้างๆนะครับ ต้องไม่เปื้อนมากนะครับ เนี่ยศูนย์หน้าจะทำง่ายกว่า ประมาณนี้นะครับเรียบ เดี๋ยวเรามาแต่งกันนะครับก็ใช้ คัตตอนบัต ชุบทินเนอร์นะครับ เพื่อเช็ดเอา ไอ้ส่วนที่มัน เกินออกมานะครับ มันเกินออกมาหรือว่ามันเลอะข้างๆเราเช็ด พยายามอย่าให้มันโดนตัวข้างในนะครับ พยายามจิ้ม ศูนย์หน้าจะแต่งง่ายนะครับเพราะแต่ศูนย์หลังเนี่ยมันจะเปื้อน เยอะหน่อยนะครับก็พยายามจิ้ม จิ้มให้โดนไอ้ตรงกลางได้นะครับแต่ว่า ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับเบาๆนะครับ พยายามเขี่ยไอ้ข้างๆนี้ออก ที่ผมทำนี่มันมัน มันเป็นแบบที่ว่าใช้ผงพายน้ำนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นสี เป็นสีเรืองแสงเลยนะครับเป็นสีเป็นน้ำนะครับ แต่ผมก็เห็นพี่ๆคนหนึ่งนะครับทำใน ในกลุ่มนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าอันไหนง่ายอันไหนยากกว่าอันนั้นผมก็ไม่เคยลองนะครับแต่อันที่ผมทำนี่ รับประกันเลยนะครับว่าทนนะครับเพราะของผมนี่ทำมาได้ ประมาณ หนึ่งปีแล้วครับยังทนอยู่เลยพอมันแห้งเสร็จปุ๊บมันก็จะแข็งนะครับแข็งตัวมากครับ แต่ไม่ถึงกับว่า มากนะครับมากเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเราเบื่อแล้วเราสามารถเอาเข็มเนี่ยจิ้ม จิ้มอันเดิมอันที่เราทำครับออกได้นะครับ ไม่เป็นผลเสียกับปืนนะครับ เราใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับคัตเตอร์เคลียร์เคลียร์เคลียร์หรือว่าปาดออกนะครับ
เดี๋ยวค่อยไปใส่เสียง
อันนี้
เสียงฝาก
อันนี้ผมทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อ พี่ๆเพื่อนๆหรือว่า ใครนะครับอยากเอาไป ลองทำดูนะครับประหยัดงบนะครับราคา ก็ อุปกรณ์ก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยบาทนะครับ ดีกว่าที่เราไปซื้อ ศูนย์แพงๆนะครับ ประหยัดงบสำหรับคนที่ชอบเอ่อประหยัดครับ ก็ประมาณนี้นะครับมาแต่ง ใช้ฝีมือประณีตนิดหนึ่งนะครับ เช็ดไอ้ที่เปื้อนๆออกนะครับ ก็ ขึ้นอยู่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับ ชอบนูนก็ ไม่ต้องกดตรงกลางแรงมากนะครับ แต่ ไอ้ที่ผมทำนี่ผมชอบให้มันเรียบๆนะครับ เรียบไปกับไอ้ ตัวศูนย์หลัง ศูนย์หน้า อยากให้มันเรียบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ เราแต่งอีกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ครับ อันนี้ทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าชอบแบบ เป็นสี สีที่ว่ามาป้ายก็ก็ลองดูนะครับ แต่แต่ตัวนั้นผมไม่เคยนะครับ ไม่เคยลอง เดี๋ยวมาส่องไฟดูนะครับ ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบกลางคืนดูครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดู นะแจ่มครับผม สว่าง นะครับ เหมือนไฟนีออนเลย ไอตัวที่ เม็ดๆที่ว่ามันเป็นกระจายออกมาก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอให้ ศูนย์ข้างในมันแห้งก่อน เดี๋ยวเราค่อยใช้แปรงสีฟันหรือว่าแปรงอะไร ขัดออกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ที่ว่ามันเกินออกมา เราค่อยใช้แปรงขัดออกนะครับ ก็สำหรับ ใครที่ชอบคลิปก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณครับ